คือก่อนอื่นเนี่ยนะผมผมอยากจะ พูดให้เป็นระบบในเชิงระบบว่าไอ้ความมั่นคงภายในประเทศที่มันล้มเหลวนะผมใช้คำ
อืม อืม
คำว่าในประเทศไทยเลยแล้วกันที่มันล้มเหลวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องดูที่มหาอำนาจของโลกก่อนนะครับว่า
อือฮึอือฮึ
ในขณะนี้ปัจจุบันมันแบ่งออกไปสองค่ายใหญ่ๆคือสหรัฐอเมริกาและจีน
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง
ตะวันตกตะวันออก
ใช่ครับ
อืม
ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับมหาสองมหาอำนาจเนี่ย
ค่ะ
ต้องการที่จะทำให้ รัฐของไทยเนี่ยคือเป็นเครื่องมือ นะครับ
อืม
ในเรื่องต่างๆไม่ว่าในทางเศรษฐกิจ นะครับ เพราะว่าปัจจัยทางการเมืองเนี่ย มันมีความสำคัญกว่าหรือเป็นตัวหลักที่จะกำหนดในเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเองเราจะเห็นว่ามหาอำนาจจีนเองเนี่ยต้องการในเชิงของ
อืม
รัฐบริวารเพิ่มขึ้น
อืม
ในภูมิภาคนี้และในขณะเดียวกันก็ต้องการในเรื่องของ
อืม
ทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเองซึ่งเคยในอดีตมาเนี่ยเคยร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับที่มีความสัมพันธ์กับไทยมาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องการยืนจุดอยู่เหมือนกันว่า
อืม
ต้องปะทะ ระหว่างมหาอำนาจไม่ให้จีนเข้ามามีบทบาท ในประเทศเราเนี่ยอย่างและอย่างมาก
อืม
เพื่อที่จะถ่วงดุลไว้
อืม
ทั้งในทางด้านการทหารและในด้านด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ปัญหาของเขาคือเศรษฐกิจที่หนักมากแต่จีนเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ในปัจจุบันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดีนะครับเขาก็แย่เหมือนกันแต่
อืม
คน มหาอำนาจจีนเนี่ยยังมองในเรื่องของวิธีคิดทางเศรษฐกิจและคุมทรัพยากรในด้านซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ทรัพยากรที่สำคัญที่จะนำไปสู่ไอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยอยู่ในภูมิภาคของอาเซียนเราเนี่ยเยอะมาก
อืม
นะครับมันจึงทำให้เกิดการแข่งขัน เมื่อเกิดการแข่งขันกันแล้วเนี่ยเพื่อที่เหมือนเหมือนสร้างรัฐบริวารทั้งสองฝ่ายนะครับมันก็จะมีผลว่ากระบวนการเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาจะมาในรูปแบบไหน
เออใช่อันเนี้ยสำคัญ
อ่า ครับ
คือ อเมริกาก็เป็นตัวแทนของเอ่อมหาอำนาจตะวันตก
ครับ
ฝั่งเราเนี่ยก็คือจีนถูกไหมคะจีนก็ตะวันออกจีนเนี่ยใกล้อเมริกาเนี่ยไกลกับเราเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งกันอยู่แต่ประเทศไทยไม่ควรเป็นสนามให้ใครถูกไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เออ
เราต้องยืนอยู่ในจุดให้ได้
อืม
อเมริกาเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเราประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีมาแล้วนะส่วนจีนนี่เองเนี่ยเพิ่งห้าสิบปี
ค่ะ เพิ่งห้าสิบปีทางการทูต
ที่เป็นทางการนะที่เป็นทางการ
อ่า แต่อย่าลืมว่าจีนเนี่ยมาฝังรากนะพวกไมแกรนต์ไงพวกที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนตอนจีนปฏิวัติประเทศแล้วหนีมาใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ดูว่า
ครับ ครับ
คนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยโอ้ออกจะเชียร์จีนมาก
ซึ่งอาจจะไม่เข้าใจนะครับต้องต้องเป็นบริบทแต่ละจุดไป
อ่า ค่ะ
แต่นี่ผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งเพิ่มเติมเพื่อจะให้รู้ว่าการขยายอำนาจหรือการจะสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆให้เกิดขึ้นในแต่ละประเทศของมหาอำนาจที่เขาใช้กันเนี่ย
อืม อืม
อย่างในอดีตที่ผ่านมาคือสหรัฐอเมริกาเองใช้ ซี ไอ เอ
อ่า
เป็นทั้งในทางบวกและทางลบ
อืม
รัสเซียใช้อะไรครับ เค จี บี
เค จี บี
อ่าส่วนจีนเนี่ย
อืม
ผมมีความมั่นใจอย่างลึกๆว่าเขาใช้จีนเถา
อืม
คือมันเป็นการตีสองหน้าในระบบวิธีการเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อมันเข้ามาอย่างนี้ความมั่นคงของเราเนี่ยนะครับ ประกอบอ่ามันมันทำไมมันถึงเกิดปัญหาความมั่นคงของเราหนึ่งสภาพของเราที่อ่อนแอในเรื่องของ law enforcement
อือฮึ
และนโยบายการต่างประเทศของไทย
อืม
ประเทศไทยไม่มีนโยบายการต่างประเทศที่ชัดเจนเลย
แต่ในอดีตเราถือเราโอเคนะ
ในอดีตใช่ครับ
แต่แต่แต่หลังจากการเมืองเข้ามามีอิทธิพลเนี่ยเข้าไปทำให้ระบบการต่างประเทศเรารวนรวนไปนะ
ตีรวนไปเลยนะครับหมดหมดระบบไปเลย
เออ ฮะ
เมื่อมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันเราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ว่าเมื่อความมั่นคงภายในของเราเนี่ยหน่วยส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่อนแอ
ผมว่าล้มเหลวเลย
ใช้คำได้ไหม
ผมใช้ว่าอย่าไปอย่าจะใช้คำว่าอ่อนแอครับ
<laughs> นี่นี่นี่ ใช้คำเบามากเลยนะเนี่ยอ่อนแอแต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยโอ้โหเรา เราจะทำยังไงถูกไหมฮะ
ผม
มันมีองค์กรใช่ไหมองค์กรกระทรวงต่างประเทศดูเรื่องนโยบายองค์กรทั้งตำรวจทหาร
ครับ ครับกระบวนการยุติธรรม
law enforcement กระบวนการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม
ระบบการค้า
เออมันก็จะไปโยงกับระบบการค้าอืม
มันโยงหมดครับ มันจะโยงหมด
เกษตรพาณิชย์อืมอุตสาหกรรมอืม
ทุกอย่างมันจะโยงหมดเลยครับดังนั้นเองเนี่ยมันจะเราเราก็จะเอามามองมองต่อไปนะครับว่าความมั่นคงของเราเนี่ยทำไมมันถึงเกิดอย่างผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของสแกมเมอร์เนี่ย
อืมอืม
การเข้าเมืองของผู้ผิดกฎหมาย
อ่ะ
เยอะมาก
ใช่
นะครับ
ใช่กำลังนี่เลย
เพราะอะไร นะครับเพราะอะไรคำถามก็ต้องถามกลับไปว่า เมื่อกระบวนการของผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาแบบ อย่างไรก็ได้เสียเงินแล้วก็เข้าได้อะ
อืมพูดง่ายๆเงินซื้อได้อ่ะอืม
ใช่ครับมันก็เลยทำให้เกิด